สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะในคลิปเดียวกันนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะพี่ๆจ๋าให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันแบบนั้นเนาะอ่ะชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับแนวทางอ่ะของแอดที่ให้ไปเมื่อวานเนาะวันที่ ยี่สิบหก นะคะดูผลสรุปกันก่อน วันที่ ยี่สิบหก แอดให้เด่นที่สอง เจ็ด สาม นะคะให้วิ่งรูดไปที่เจ็ดผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจแปดห้าสาม ล่างสองเจ็ดนะคะ อ่าเด่นสองมาเด่นเจ็ดมานะคะสามมาบนนะคะเด่นบนอ่ะสองเจ็ดเจ็ดสองให้รูดไปที่เจ็ด เจ็ดสองมาตัวที่แอดเน้นนะคะ อ่ามาในตัวกลับเนาะตัวที่แอดเน้นสำหรับในรอบพิเศษนะคะแปดศูนย์ศูนย์ล่างสองเก้านะคะเด่นสองมานะคะพี่พี่จ๋าเด่นสองมาส่วนในรอบปกติ อ่าสี่เก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดดูไปเน้นเจ็ดแปดมาเก้าเจ็ดนะคะสายวิ่งสายรูดเนาะ ล่างเด่นสองมา ในรอบ วี ไอ พี นะคะเก้าสี่หนึ่งล่างสองหนึ่งเด่นที่สองมาปัดวันนี้สองมาสี่นอยเลยนะพี่พี่จ๋าดูวันไหนรูดสองทำไมไม่มาแบบนี้เนาะแต่ก็ยังโอเคสำหรับรูดที่เจ็ดเรายังมาในสองนอยนะ อ่ะไปกันต่อนะคะกับแนวทาง ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะพี่พี่จ๋า อ่ะแล้วก็รับชมคลิปแอดให้จบเนาะเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะขอเวลาสักห้านาทีสิบนาทีนะคะอ่ะขอเวลารับชมคลิปแอดให้จบหน่อยเนาะอ่ะมาดูตัวเด่นนะคะสำหรับตัวเด่นของแอด เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สี่ ศูนย์ สองนะคะอ่าสายวิ่งสายรูดเนาะแอดให้รูดไปที่สี่นะพี่พี่จ๋าวันนี้รูดไปที่สี่ อ่ะมารูดที่สี่กันก่อนเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะมองเห็นไหมเนาะเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้นะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้าบางคนบางท่านบอกว่ามองไม่ค่อยเห็นตัวเล็กนะคะเอียงโทรศัพท์เด้อให้มันเต็มจอนะคะเอียงโทรศัพท์ดูให้เต็มจอเนาะให้ลูกหลานทำให้ก็ได้เด้อพี่ๆจ๋าอ่ะจะได้เห็นชัดๆตัวใหญ่ๆเนาะกระดาษมันมีแค่นี้นะคะ อ่ะก็คงเห็นเนาะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับรูทที่สี่นะ อ่ารูทที่สี่ ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะเน้นไปที่สี่ศูนย์พี่น้องตัวเดิมที่ต้องระวังก็คือสี่หนึ่งเด้ออ่าคำนวณออกมาก็ได้ตัวเดิมก็ให้ตัวเดิมนะนำไปพิจารณาดูไปตามสูตรนะคะสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะคะ สี่ห้า สี่หกแล้วก็สี่เจ็ดนะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับในสูตรเม็ดเดียวเดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมนะคะอ่ะแจ้ง พี พี เอฟ ซี อีกรอบนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนแอดกลับต่างจังหวัดวันที่สามสิบเย็นเนาะแล้วจนถึงวันที่ห้าถึงวันที่หกนะคะถ้าไม่เห็นทางนี้ก็ในกลุ่มได้เลยนะเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ให้แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะตามแอดนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเดี๋ยวหา ไอ ดี ไลน์ให้แป๊บหนึ่ง อ่ะจะได้เข้าง่ายหน่อยนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเข้าจริงๆนะคะแล้วก็ ในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นแนวทางเลขธูปนะคะตัวเน้นแต่ละหน่อยนะคะอ่ะอันนี้ก็ สำหรับคนที่อยากจะเข้าจริงๆเนาะเพราะว่าแนวทางมันอ่าลงทั้งวันนะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่สูตรมัดรวมนะ รัฐบาลไทยลงไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะรอบที่แล้วเข้าเม็ดเดียวสองเจ็ดแนวทางเลขธูปมาแปดห้าห้าแปดนะคะ รอบนี้ ลงไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะ เพื่อนำไปพิจารณาดูนะคะอ่ะมาตามต่อกันที่ฮานอยของเรานะคะดูผลสรุปกันก่อนของวันที่ยี่สิบหกแอดให้เด่นที่เจ็ดกับสามไปผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจนะ แปดห้าสามนะคะแอดหลุดไป มาเด่นที่สามนะคะล่างสองเจ็ดเด่นที่เจ็ดดูพี่น้องจ๋าดูตัวจับคู่หลุดพิเศษแปดศูนย์ศูนย์ล่างสองเก้านะคะอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะสองเก้าก็ไม่มีดูวันนี้ เก้าเจ็ดก็ให้เจ็ดหกก็มาในกลับหัวก็จะไปเข้าแค่ตารางแต่ว่าในกลุ่มแอดเน้นเม็ดเดียวให้เจ็ดเก้านะคะล่างสองศูนย์หลุดไป สี่หนึ่ง สองหนึ่งตารางตัวนี้แอดหลุดนะคะวันนี้ในชุดนี้ต้องกราบขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี ด้วยนะคะ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเนาะไปกันต่อนะคะกับแนวทาง สูตรมัดรวมของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะพี่ๆจ๋า วันไหนเข้าก็ดีใจด้วยนะคะวันไหนหลุดก็อย่าว่ากันเด้อแอดก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่ะมาดูกันสำหรับของวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดตารางตัวเด่นนะ ตารางตัวเด่นแอดให้ไปที่ ศูนย์ สี่ หก หกหรือเก้านะคะห้า หนึ่ง สองเด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่สี่แล้วก็ สองนะคะสำหรับสี่นั้นเนาะแอดให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดนะคะส่วนสองแอดให้ไปที่สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองแปดนะคะตามต่อกันที่ชุดกัน อ่ะชุดการแอดให้ไปที่ห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด นะคะ หกศูนย์ หกเก้า สายเบิ้ลวันนี้ก็มีมาคู่หนึ่งนะพี่พี่จ๋า สายเบิ้ลวันนี้แอดจะให้อ่าตัวที่เพิ่มไปก็คือห้าห้านะคะห้าห้า สามตัวได้มาก็คือห้าห้าศูนย์นะอ่ะตัวที่แอดเน้นในในเด่นที่สี่แล้วก็เด่นที่สองนะคะแอดจะเน้นไปที่สี่หก สี่เจ็ดใครไม่ชอบหกก็กลับหัวเอานะ อ่าเด่นที่สองแอดเน้นไปที่สองห้า แล้วก็สองแปดนะคะระวังสองสี่สี่สองจะมาประกบคู่กันด้วยเนาะสำหรับเด่น อ่าในหลายๆสูตรนะคะแอดก็มาคำนวณรวมเป็นชุดนี้นะคะเด่นในชุดกัน ตัวเน้นในชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาดูลุ้นสี่หน่อยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี สำหรับท่านที่อยากจะได้นอยพัฒนากับนอยสามัคคีแอดลงให้ในกลุ่มเด้อพี่ๆจ๋า อ่าแนวทางสายหุ้นมีทุกทุกทุกเกือบทุกหุ้นเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ลาวเอ็กซ่านะคะของแอดยาวถึงดาวโจนส์เลยนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยที่มารับชมเนาะพี่ๆจ๋าขอบคุณสำหรับกำลังใจอ่าทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ